นี่คือเสียงจากพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยที่ใช้อะมิโนเข้มข้น นวัตกรรมใหม่ล่าสุด สุดยอดกรดอะมิโนเข้มข้นสำหรับพืชคิงวันคิงวัน
ประทับใจมากเนาะแม่กับคิงวันอะมิโนเข้มข้น
จ้า
ฉีดกี่รอบคะแปลง
สาม
สามเหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้ะ ตอบโจทย์ไหมคะ พอใจเลยจ้ะจ้ะพอใจ
อื้อหือสี่เดือนที่แล้วที่ผืนนี้นะคะ คือแล้งมากนะคะ ได้ใช้คิงวันนะคะ ในการฉีดพ่น
ตอนที่ฉีดมันไอ้เขามันพอฉีดฉีดมันมันตายแรงอ่ะ
ถ้าใบมันแห้งแล้ว
แหงลงแล้วแบบว่าว่ามันสิ
เหลือแต่ยอดที่ดูแลเลย
ว่ามันสิตายเมื่อครั้งแล้วว่าฉีดทิ้งมันมันก็เลยมันเลยฟื้นขึ้นมานะมันฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาพอดีก็ถึงฝนพอดีก็เลย
ตายเลย โอ้ โอ้พอดีเลย
มันชะลอ
ก็เลยฟื้นขึ้นมา
เนาะพ่อ
จนว่าฝนตก
ว่าคิดว่าจะเป็นโรคนี้แล้ว
โอ้
ไม่คิดว่าจะได้กิน
คิดว่าจะออกมาอยู่ที่นี่
ค่ะ คิงวันทนแล้งทนโรคนะคะ เพื่อให้เกษตรกรได้ผลผลิตนะคะอ้าวโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
รถนั่นเองเนาะ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์สนใจสั่งซื้อหรือติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายคิงวันอะมิโนเข้มข้นฉีดพ่นทางใบ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด สนใจสอบถามและสั่งซื้อโทร 089 497 7175